เจอประจำ ร้านคีบตุ๊กตา สายเชง
อืม เหลี่ยมนี้จะได้ไหมเนี่ยขาใหญ่ซะด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคีบตรงขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แน่ๆหรือว่าคีบหัวดีคีบได้หลายท่าจริงๆเนี่ย อ๋อเอายังไงดี
อืม เขาทำอะไรอยู่ จะเล่นก็ไม่เล่น ดูอยู่ด้วย โอ้โห มีเล็ง เล็งด้วย ทำอะไรของเขาอะนะฮะ เล็งอะไรขนาดนั้น โอ้ โทษนะครับ เล่นอยู่ปะครับ พอดีอยากจะเล่นตู้เนี้ยครับผม
เล่นดิครับผมเล็งเหลี่ยมอยู่ตั้งนานเนี่ยผมเล่นอยู่แล้วครับ
ผมก็เห็นว่าทำอะไรอยู่ไม่เห็นหยอดสักที
ผมละเอียดเออละเอียด
ละเอียด อ๋อ
อืม
แล้วผมจะได้เล่นเมื่อไหร่ครับ
ก็ให้ผมเล่นก่อนสิตอนนี้ผมกำลังแบบ เล็งอ่ะ เราต้องเล็งก่อนคุณมือใหม่ใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
เอ้ยผมยืนเนี่ยบางทีนะบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยใช้เวลาอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ผมได้ชัวร์
อ๋อ
อ่าบางตู้นี่ผมดูสองชั่วโมงเลยนะ
ครับผม
เออรอก่อนรอก่อนรอก่อนเล่นอันอื่นไปก่อนสิ
หึ เฮ้ยพี่พี่พี่
หืม
เล่นอยู่ปะครับเนี่ย
อืมผมเล่นอยู่ผมดูเหลี่ยมอยู่
ดูเรียมอีกแล้ว
ผมเล่นอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคยังเล่นอยู่เนาะ อุ้ย อะไรของพี่เขาวะเนี่ย พี่
อ๋อได้แบบ
โอ้โห โอ้ ยังนอนมีความสุขพี่ ยังอีก
อย่าสิจ๊ะ
พี่
ฮะ
เล่นอยู่ปะเนี่ย
โอ้ผมเล่นอยู่ผมกำลังดูเหลี่ยมอยู่
อ๋อก็ผมเมื่อไหร่จะได้เล่นเนี่ย
เอ้ยเล่นดูไปก่อนที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมกำลังดูเหลี่ยมอยู่มันคิดนานหน่อยผมคิดเยอะ
โอ้ เราก็คิดเยอะไปนะโอเคโอเคยังเล่นอยู่นะใช่ไหมโอเคผมไปเล่นตัวอื่นก่อนก็ได้โอเค เออ
สายอาจารย์
<laughs> ร้านนี้สินะที่ข้าไม่ได้มานานมากแล้วข้าได้ไปซุ่มซ้อมที่จะฝึกวิชาคีบตุ๊กตาถึงแปดสิบปีแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยวงการคีบเนี่ยไปถึงไหนกันเดี๋ยวข้าจะดูที่ว่าตอนนี้ไอ้พวกที่คีบตุ๊กตาตอนนี้ฝีมือไปถึงไหนกันแล้ว มันมีคนสมัยนี้มาเล่นแล้วเว้ยเฮ้ย
ตัวไหนดีนะ
ไม่ไหวคนสมัยนี้นี่วิปริตกันไปใหญ่คีบตุ๊กตาม้าสมัยข้านี่ยังเป็นตุ๊กตายางเป็นคนเอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วไอ้นี่เนี่ยตุ๊กตาม้าเนี่ยเดี๋ยวนี้วิปริตถึงขนาดสัตว์เลยเหรอเนี่ย แย่จริง
มาดีกว่ามาดีกว่า
ๆมิตรฐานวิปริตขาคีบสมัยนี้มันใหญ่ขึ้นมากจริงๆอึ๊บ เฮ้ย ฝีมือก็ไม่ได้มีความพัฒนาเลยมันไปร่ำเรียนวิชาจากไหนมาเนี่ยไอ้โนม
หืม
เอ็งไปเรียนวิชาคีบตุ๊กตามาจากสำนักไหนเนี่ย
ผมไม่ได้เรียนที่ไหนเลยดูมาจาก YouTube ช่องเช้าวีวีเขาคลิปเก่งมากเลยนะ
โอ้โห ช่องชาบีวีนี่รู้สึกจะเป็นเกานี่ช่องนี้อย่าไปดูเลยเดี๋ยวช่องก็เลิกเพราะตาย เออดูช่องนี้พี่วาฬคีบตุ๊กตาช่องนี้นี่คือสอนดีสำนักนี้ดีมากเลย
เฮ้ยแต่ช่องนั้นเขาเป็นเบาหวานนี่เดี๋ยวก็จะตายแล้ว
อืม ไม่ใช่มั้งไปฟังข่าวผิดๆมาเดี๋ยว ข้าจะเป็นเทรนเนอร์ให้เจ้า
อื
ข้าจะสอนเจ้าวิชาของข้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ
ม
สอนเอง
มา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 
อืมอันดับแรกเลยนะเจ้าต้องดูว่าส่วนที่มันจะคีบได้มากที่สุดก็คือเหลี่ยมคีบหาง
คีบหาง
ใช่
หางนี่นะ
เอ้าในสมัยของข้านี่คีบหางกันคีบขากันขึ้นหมดเลยนะคีบหูบ้างดวงตาบ้างรูจมูกบ้าง
โอ้ โอ้
ในยุคของเจ้านี่เล่นอะไรกัน
อาจารย์ไม่ได้แล้วเนี่ยอาจารย์ทำไงต่อ อ๋อ อ๋ออาจารย์ อาจารย์ไปไหนแล้วเนี่ยอาจารย์อาจารย์ไม่อยู่แล้ว อ่า เอา เป๋าตังไปไหน เป๋าตังหายไปไหน
<laughs> นี่สิวะอาจารย์ของแท้ไม่ได้ตุ๊กตาแต่ได้เงินเว้ยไอ้โง่
สายลุม
อืม อืม
อืม เอา
โอ้ได้แล้วน่ะ
โอ้ โห โอ้
โอ้โหเหลี่ยมดี
เอานี่ก็อีกคนโอ้ จะมาเบียดทำไมเนี่ยฮะ เล่นก็ไม่เล่นโอ้โห โอ้ย ไม่เล่นก็ได้ไปดีกว่า
สายยืม
อือหือ ได้แล้วหนึ่งตัว ต้องต่อต้องต่อ
คุยเหรียญหมดอ่ะ ขอเหรียญนึงสิพี่ ขอยืมหน่อย
อ่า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 
โอ้ ขอยืมเหรียญนึงสิ
หืม
ยืมก่อนเดี๋ยวคืนให้
อ่าอ่า
โอ้ยเสียดายว่ะ พี่ชาบขอยืมอีกเหรียญนึงสิ
หืม
นะนะเหรียญเดียว <laughs> พี่ชาบ ขออีกเหรียญหนึ่งได้ไหมอะ
อะไรอีกเนี่ยฮะแลกมาสองร้อยได้ได้แค่ยี่สิบบาทจะเอาอีกแล้ว โอ้ ลมเสีย
สายเล่นให้หน่อย
อยากได้ตุ๊กตา ให้แฟนยังเลยมันเกิดแฟนมันมีตังค์ซื้อเอาตังค์ไปซื้อ ยา โอ้ คูหมดแล้ว เหลืออยู่แค่สามสิบบาทเอาไปคีบตุ๊กตา วัดใจกันหน่อยดีกว่า
อุตส่าห์ลากมาตั้งหลายเหรียญแล้วจะได้อยู่แล้ว
พี่นั้นมัน นักคีบในตำนานนี่หว่า ให้มันคีบให้หน่อยแล้วกัน พี่ครับพี่ครับ คีบตุ๊กตาให้ผมหน่อย
โอ เคได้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 ครับ
ผมจะเอาไปให้ แฟนนะครับ
โอ้
พี่
ครับ ได้ได้ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
รีบให้เดี๋ยวนี้เลยครับผมครับ
รีบๆหน่อยพี่
โอ้ ได้ได้ครับได้ครับ
ผมรีบ
ใจเย็นนะใจเย็น โอ้ได้แล้วครับได้แล้วครับ โอ้เฮ้ย
ผมครับพี่ผมครับ
ครับผม โอ้ โอ้ย แม่งเอ้ย ลากมาตั้งนาน เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เอาไปหน้าด้านเลย อ๋อ
เฮ้ยตังตังตังผม
อ๋อ
ตังผมตังทอนผม
นี่ครับผมครับ อ่ะ โอ้ อะไรกันวันเนี้ย โอ้ย
สายอวด
วันนี้คีบได้เพียบเลย โดราเอมอนอุ้ยสวยอันนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้สวยเนอะนี่ อุ้ยดิสนีย์แท้ด้วยตุ๊กตาอุ้ยเพียบ เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวโพสต์ลงโซเชียลดีกว่าว่าเราคีบได้เยอะเราเป็นเทพเซียนคีบตุ๊กตาวู้ เดี๋ยวเซลฟี่ก่อนอวดอวดสาวหนึ่งสองสาม นี่หลายๆมุม
โทษนะครับโทษนะครับ
หืม
นั่นตุ๊กตาผมครับ
ขอโทษครับ
ไอ้พวกมั่วนิ่ม ดูสิโอ้ ตุ๊กตาผมดำหมดแล้วเนี่ย โอ้ต้องมาเก็บเองอีกอะไรของเขาวะเนี่ย โอ้
เจอประจำ ร้านคีบตุ๊กตา